อินดี้ไปกันเลย
โอเค
หนูกับอินดี้นะคะ ก็จะมาเล่นเกม อันนี้คือตัวอินดี้ อันนี้คือตัวหนูเองค่ะ มาเรามาเล่นกันไปอินดี้ไปไหนกันดี
เดี๋ยวแต่งตัวก่อน
เดี๋ยวพี่เราก็จะแต่งตัวก่อนนะคะ ดูพี่เราดิ อลังการมาก แบบตัวโอ้ยตัวสูงเท่ากันเลย อันนี้เราจะเอาเป็นเพื่อนกันนะคะ แปลเพื่อน
ไอ้ ก่อนนะ
ไปไหนกันดีอ่ะ ไปไหน เยอะๆนะ ไปไหน ไปไหน ไปไหนอะ ไปไหนทะเลเหรอทะเลไหน อ๋อ ไปกันเลย
โอเค
นี่หนูบินมาแล้วไปกันเลย ไปสนามบินหรือว่าทะเล เดี๋ยวเราจะไปไหนกันดีไอ้นี่
ไม่ได้ปาร์ตี้นะ VS นะ ไปค่ะไปเริ่มเลย
ไปไหน อร่อยอร่อยเน้นเน้น บอกเธอบอกอยากชิม อันนี้มันคือเพราะหลายใจไปหาก็ไปไหน
นี่ค่ะเขียน
ไม่ครับพี่
ครับ
ไปไหนกันไม่เห็นพูด
เดี๋ยวหนูก็จะไป พายเรือ พายเรือหรือว่าไปสร้างบ้านพายเรือแล้วกันค่ะ ไปพายเรือ เดี๋ยวอินดี้เป็นคนขับ
ไปไหน
อินดี้ อ๋อ อะไรอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้
งั้นเราไม่ต้องไปพายเรือเลยนะ เดี๋ยวเรา นู่นไง เดี๋ยวเราจะไปขี่เจ็ตสกีกันนะคะ ไปสร้างบ้านก่อนเลยกัน เพราะว่าเราจะมานอนที่ทะเล เดี๋ยวตอนกลางคืนจะไปตกปลากันนะคะ บ้านที่4กับ8
ไปหาคลิปปาร์ตี้ก่อน
4 8 ท่วมหัวไปแล้ว <laughs> ปาร์ตี้ท่วม ว้ายช่วยด้วยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิเย้เจ๊ตะกี้ไปเลยจ้ะ